สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้ผ้าผูกคอ ของสมาชิกยุวกาชาดนะครับซึ่งเป็นผ้ารูปสามเหลี่ยม เป็นผ้าสีกรมท่ารูปสามเหลี่ยม นะครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับมีด้านประกอบมุมฉาก ประมาณ 75-90 เซน นะครับคือด้านนี้นะครับ ด้านนี้กับด้านนี้ประมาณ 75-90 เซน ตรงปลายสามเหลี่ยม จะมีเครื่องหมายยุวกาชาดเป็นผ้าขาวนะครับผ้าสีขาว เย็บ ที่มุมสามเหลี่ยมห่างจากมุมสามเหลี่ยม5 เซน เส้นผ่าศูนย์กลาง5 เซนนะครับ นี่คือลักษณะของผ้าผูกคอสมาชิกยุวกาชาดนะครับ ครับต่อไปเป็นการใช้ผ้าผูกคอ นะครับของสมาชิกยุวกาชาดขออนุญาตใช้ ผ้าผูกคอในการฝึกอบรมเพราะผืนนี้รู้สึกว่ามันจะใหญ่นะครับผืนของสมาชิกมันเล็กนะครับ อันดับแรกคือการพับนะครับเราจะวางผ้าสามเหลี่ยมลงไปบนนะครับ ให้ มุมสามเหลี่ยมอยู่ตรงข้ามกับเรานะครับมุมสามเหลี่ยม ให้ตรงนี้อยู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นก็พับขึ้นไปนะครับความกว้างประมาณ4 เซน หรือประมาณ2ข้อมือนะครับ2ข้อมือของข้อมือเราจับปั๊บมันก็จะพอดี นะครับ2ข้อมือ พับกลับไปกลับมานะครับพับกลับไปกลับมา พลิกกลับไปกลับมานะครับให้ได้เท่ากันครับให้ได้เท่ากัน จับสวยๆครับจับสวยๆเวลาเราพับเวลาเราผูกมันจะดูสวย นะครับถ้าเล็กบ้างใหญ่บ้างมันจะดูไม่สวย จะดูระเกะระกะนะครับพยายามให้ซ้อนกันสนิท นะครับอย่าให้เหลื่อมกันนะครับ4 เซน2ข้อมือนะครับ2ข้อมือจับพลิกไปพลิกมา พับไปเรื่อยๆนะจนเหลือปลายสามเหลี่ยมประมาณ 15-20 เซน นะครับ 15-20 เซน พอได้จังหวะประมาณที่เราต้องการแล้วเราก็จะ ล็อกโดยการ ตลบ ปลายสามเหลี่ยมขึ้นมาล็อกนะครับล็อกตรงพับเมื่อกี้นี่นะครับล็อกเลย นะครับ ล็อกเสร็จแล้ว ก็จะได้ลักษณะนี้ นะครับลักษณะนี้ 15-20 เซนตรงขนาดของสามเหลี่ยม ต่อไปการผูกเราก็จะผูกด้วยเงื่อนที่ลอด นะครับ เงื่อนที่ลอด ทับบนปกเสื้อ ทับบนปกเสื้อ นะครับจับดีๆนะครับ สมาชิกจะต้องกัดกระดุมเม็ดที่สองเม็ดแรกด้วยนะครับ เม็ดแรกต้องกัดกระดุม นะครับ จัดเรียงผ้าสวยๆ จากนั้นนะเราจะผูกด้วยเงื่อนพิรอด โดยใช้ ผ้าผูกคอให้เท่ากันนะครับ ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวานะครับเอาอะไรก่อนก็ได้หรือสลับกัน ที่ปมอยู่ที่กระดุมเม็ดที่สองนะครับผมจะเอาขวาทับซ้าย ผูกขึ้นมา เราผูกแล้วให้ปลายสามเหลี่ยมให้ปลายผ้าผูกคอเท่ากันทั้งสองด้าน นะครับให้ปลายผ้าผูกคอทั้งสองด้านเท่ากัน มันจะได้สวย ต่อไปเอาซ้ายทับขวา ซ้ายทับขวาก็คือเอาด้านนี้มานะครับ ตรงนี้แหละครับจะสวยไม่สวยอยู่ตรงนี้ เราจะไปนี้สอดเข้ามา สอดเข้ามาตรงนี้ นะครับ นะครับปลายเท่ากันแล้ว จากนั้นเราแต่งตรงนี้นะครับ แต่งให้สวยๆ เห็นไหมครับ ก็จะได้ ผ้าผูกคอนะครับที่สวยงามเวลาเราผูกแล้วนะครับ จับดีๆ นี่คือขั้นตอนการใช้ผ้า อย่าลืมนะครับ เป็นผ้าสามเหลี่ยมสีกรมท่า มีเครื่องหมายยุวกาชาดเส้นผ่าศูนย์กลาง5 เซน เย็บห่างจากมือ5 เซน ครับ ด้านทั้ง3ด้านเย็บสอดให้เรียบร้อย ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอ ในการใช้ผ้าผูกคอ ของสมาชิกยุวกาชาด ไปเพียงเท่านี้ครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์กับสมาชิกยุวกาชาด นะครับก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ